ทานข้าวครับ วันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกา วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ มีความสุขความเจริญ มาคุณยายทานข้าว ลงมาข้างล่างแล้วมั้งของชา นี่ปลาทู น้ำพริก
เปิดน้ำ
แกงจืด ต้มไข่ ผัก ปลาทู พริก แกงจืด มาทานข้าว วันนี้วันเสาร์ กาแฟไว้ก่อน
ไปเปิดน้ำกิน มีลูก เดี๋ยวแป๊บนึง